วันนี้น้องนาทีสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนาทีกับน้าแก่สร้างบ้าน แล้วก็มีพี่ตะวันกับน้องแพนด้าด้วย มาช่วยกันสร้างใหญ่มากเลยครับส่วนมากน้าแก่ก็เป็นคนทำส่วนพวกเราก็ช่วยทำเล็กๆน้อยๆบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันเหมือนบ้านหรือเปล่าแต่นาทีกับเพื่อนๆชอบกันมากเลยนะครับนี่ครับ เข้าไปอยู่ในบ้านก่อนบ้านนาทีกันแดดได้อยู่นะ นอนดูโทรศัพท์กันดีกว่า สบายใจเฉิบเหลือเกิน ตรงข้างหน้าจะเป็นที่ผิงไฟนอนเล่นเสร็จแล้ว ก็ลุกมานั่งกินขนมกันเลยดีกว่า กินในบ้านของเราอร่อยจังเลย
เด็กๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ
หิวก็กินง่วงก็นอน
สบายสบาย
นู่นเจ้าหมาน้อยตุ๊กตุ๋ยก็มานอนเฝ้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะ
ผีเสื้อบินว่อนเลยครับ
สีขาวสีดำสีน้ำตาลสวยดีนะครับ
สี
วันนี้ลมพัดเย็นสบาย ไม่ร้อนเลยครับ อากาศดีดีไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่มกันเลยทีเดียว ดูผีเสื้อตัวนี้สิครับ ลมพัดก็ยังไม่ไปมันมาดูกินเกสรดอกไม้ สวยดีครับ ธรรมชาติที่สวยงามของเด็กบ้านนอก